สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิอยู่ในหรือต่างประเทศนะพี่น้องเนาะโดยเอ้ามื้อนี้ก็ บ่าวลีพี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปอยู่ ห้วยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นแนวใดทางบ้านบ่าวลีเอิ้นห้วย ห้วยห้องพี่น้องเสียงน้ำไหลตาตาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย อ่าแม่น้ำลำธารเฮาเนาะพี่น้องเนาะน้ำขุ่นได้พี่น้องเอ้ยโดยเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวลีมีโอกาสเดินทางมาทางบ้านโพนตูมพี่น้องเอ้ย อ่าพาลุงเฮิมมาเอาข้าวโคกมอบให้ทาง อ่าหลานน้องดาวว่าซั่นนะพี่น้องเนาะโดยอ่าก็เลยบ่าวลีสิเอา มีโอกาสมาโอ้ดนๆแล้วได้ บ่าวลีมาตั้งแต่มอบ เป็นตัวแทนให้ทางเมเมวอนเพิ่นแต่ก่อนผู้แต่ทางสาวทองมามอบให้เนาะ ก็โดนเติบสิเป็นเดือนแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้บ่าวลีมีโอกาสเข้ามาก็เลยสิเอา ข้าวต้มขนมมาม่าปลากระป๋องนั่นแหละให้ทางครอบครัวน้องดาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาเยี่ยมทางน้องเพิ่นแต่ดนๆล่ะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่าวลีมาเปิดคลิปอยู่ ห้วยเนาะพี่น้องเนาะเสียงน้ำตาตาดอยู่พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ ฝนลิ้นได้ทางบ้านบ่าวลีก็ได้อยู่พี่ก็บ่ฮู้ว่าตกหรือบ่หรือแนวใดนะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องๆเพิ่นนํกันพี่น้องเอ้ยเอามาม่าปลากระป๋องไปฝากเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาแต่ดนแล้วบ่าวลีก็ได้ โดยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย อ่าก่อนสิเข้าไปหาน้องดาวกับผู้ ลุงเฮิมก็ได้
ได้เฮ็ด
ไปเก็บเห็ด
แม่นบ่คือไวแท้
ดี มา เอาเจ้าไปลอยคลองน้ำฮะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย โดย
เอาสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยเฮ็ดหยังอันน่ะลุงเฮ็ดปวกบ่
เห็ดเห็ดเพิ่งขม
เอ
แซ่บแซ่บ
อโดย
เดี๋ยวมื้อสิแกงมาให้กิน คันทันข่อยได้
<laughs> โดย <laughs> เฮ็ดเผิ่งคม
โดย
พี่น้องเอ้ยบ่ลีมาแต่ไส
แม่น้องดาวเอาให้แบ่งเพิ่นแบ่งให้มาแกงพี่น้องเอ้ย
เพิ่นแบ่งให้เนาะ โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
คุณเพิ่นหลายๆ เห็ดเพิ่งขมอยู่ไทยนี่กิโลสองร้อยห้าสิบได้บ่ดีเอ้ย
อันนี้เห็นบ่
แม่น
อ่าเจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้ถึกๆจังลี่ โอเคโอเค
อ่าพอดีสบายดีทั้งเอื้อยเนาะ โดย <laughs> สบายดี ได้จักเดือนแล้วนะฮะน่ะ
ได้เก้าเดือนปลาย
เก้าเดือนปลายอู้อันนี้สปอนเซอร์บาลีนะพี่น้องเอ้ยวางไว้นี่อืมเฮือนเพิ่นอยู่ ข้างๆนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิเอา ปลากระป๋องให้เพิ่นชิมจักหน่อยก่อนลุงเอ้ย
โอ้มีปลากระป๋องให้ชิมพ่อ
ทาง นี่แหละนี่ สิแบ่งกันกับอันโอ้ตาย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 
โอ้ เจ้านี่เฮ็ดไปเลยโอ้เนาะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เลยก็หาลุงดีกว่า
มาเดี๋ยวมาแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
อ่า คนละแบ่งกัน
คนละห้าบ่
ให้ผู้ แม่นแม่นแม่นแล้วให้เอ่อน้องดาวน้ำนี่พี่น้องเอ้ย ให้เออเราชิมบ่ฮู้เราเคย
รถเมื่อกี้นี่เบี้ยวเลยนี่
บ่เป็นหยัง
เนาะแซ่บคือเก่า
ทนทานพี่น้องเอ้ย
ทนทานบ่
โดย
ปลากระป๋อง ปลาเตียงทองพี่น้องเอ้ย
ปองละ สิบสิบพันผู้ใดนี่เนาะ
ปองละสิบพัน
โอ้พี่น้องเอ้ย
มามาขึ้นนี่ ห่วยข่อยมาหลายเทื่อได้ได้นี่ น้องบอกน้องข่อยจะเทื่ออยู่
<laughs> โอ้แต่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  พี่น้องเอ้ย
เอาเอ้ย เอ้ย
ลองชิมเบิ่งเด้อเด้อโดยอ่ะกับนมแพ็คหนึ่ง อ่าไว้กินโดยพี่น้องเอ้ยผู้ชายหรือผู้หญิงอันนั้นน่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยพูดเมตู้กะ
สิไม้ลูกไผ่ไว้ให้ลูกชายบ่
สบายดีเมตู้
บ่บ่ลี่
ฮะ
สิไม้ลูกไผ่ไว้ให้ลูกชายเจ้าบ่
<laughs> โดยจักเดือนแล้วก็เจ้า
เก้าเดือนปะ
เก้าเดือนปลาย
เก้าเดือนกับเก้าแปดวันล่ะ
อืมเก้าเดือนกับสิบแปดมื้อแหละมันสิสิบเดือนแล้วเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
ใกล้สิสิบเดือนล่ะ
เอ
อยู่ท้องแม่โดนกระดอกกระเดียกเขายังว่าอยู่
อ คืออยู่ดนแท้เนาะ
เอ้าคนเฮามักอยู่หม้องหัน
เคย เคยได้สิบเดือนปลาย
เคยได้สิบเดือนบ่
แม่น
เจ้าได้จักคนแหละ
ได้สามคนละสี่ผู้หนึ่ง ยังผู้หนึ่ง
ผู้ที่สี่บ่ตัวนี้
ผู้ที่สาม
ผู้ที่สาม
แม่น
ตอนนี้ยังอยู่ผู้หนึ่งบ่ผู้ชายหรือผู้หญิงอะนะ
แม่น ผู้ชายอยู่ในเฮือน
ผู้ชายอันนี้แหละ ผู้หญิง
ผู้หญิง
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยผู้นี้ผู้นี้แม่เจ้าบ่
บ่ป้าเพิ่นมาอยู่นำ
อืมอืมอืมโดยโดยปลากระป๋องเด้อแม่ตู้เด้อ
ปลาเฮ็ด เอ้ยหานั่น
โอ้ย
เคยได้ชิมนะบ่
อายเฮอหานั่นก็ได้
เคยได้ชิมอยู่แม่น้องดาวให้แซ่บ
เคยได้ชิมอยู่บ่ อืม
กินสามมื้ออันมาอันอายเฮอหานั่นก็
โดยโดย
ปากป้องนี่สามมื้อกินแล้วจังเบิด
ปองเดียวนะบ่
เออ กินผู้เดียว
กินชามมื้อพู
อือชาวผู้เดียวหมู่บ่ได้กินน้ำนะ เอาก็ยากก็ยาก
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
ของท้องอะกินได้จ้ะ
ปองเดียวกินตั้งสามมื้อพู
สามมื้อจังเบิด ไปหาชุดที่ล่อ
<laughs> คือว่าได้เราตัวนี้น้อยหนึงพี่น้องเอ้ย ปองหนึงมันก็มีหลายตัวได้
อืม
เนาะ
แม่น
อ่าโดยโดยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิแบ่ง มาม่าให้เพิ่นพร้อมพี่น้องเอ้ยอ่า อ่าแบ่งให้คนท้องพี่น้องเอ้ยผู้ เด็กน้อยนำเนาะอ่ะ
อืม
ไว้ต้มกินเด้อเจ้าเด้อ
คงสิคลอดแล้วล่ะบัดนี้
ใกล้แล้วบ่ <laughs> เป็นได้ได
แม่ก็ยาก
<laughs> อืมโดยพ่อเพิ่นไปไสซะ ออกไปนาบ่
อ๋อไปนาไปไถนาช่วยเขา
อืมอืมอืมโดยโดย เอ่อเอาสำนักเด้อเจ้าเด้อเดี๋ยวเข้าไปหาทางอันน้องดาวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโดยโดย อ่า น้องดาวเอื้อยของน้องดาวหั่นแหละพี่น้องผู้เป็น เป็นใบ้เนาะที่เพิ่นโดนอันน่ะ พี่น้องน่าสิฮู้กันหั่นแหละเพิ่นโดน ในมื้อนั้นหั่นแหละพี่น้องเอ้ยโดนจุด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  <laughs> อ่าเจ้อโดย เด้อบ่ได้เห็นแต่หึงแลน้องดาวก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่า
จอยลง
โดย
บอกว่าแบ่งเอาน้ำลุงแน่ว่ะ
อ่า
จอยลงหลายบ่
เอาน้ำลุงจากห้าโล
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ให้ได้สิบห้าโลสิบห้าโลกันแบ่งเลยแบ่งหลายรถแบ่งสิบห้ารถ
<laughs> โดยโดย
เจ้าเจ้าดิ
<laughs> อ่าสบายดีโดยพี่น้องเอ้ยจ้อยลงหั่นน่ะ
สบาย ผอมลงเลย
แม่นบ่ อืมโดย
กลายมาผอมเนาะ ยังแต่อันเอ็นน่ะซื่อ
ยังแต่เอ็นบ่
แม่น
<laughs> พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปนำเฮ็ดไอ้แก้วแล้วบ่ซะเนาะ
ว่าสิไปทิศก่อนนั่นน่ะเพิ่นว่างานมันแบบนี้ยังน้อยวันแล้วเพิ่นให้เผาไปเพิ่นว่า
อืมงานบ่ค่อยหลายบ่
ไปไปฮับงาน เพิ่นสิแล้วแล้วเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
เลยหยุดซะก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็หยุดมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหว่านกาหว่านบุงเด้อ
โดย
สร้างเพิ่นก็
โอ้มาให้ให้กันฟังมาล่ำให้กันฟังแล้วเฮ้ยบัดนี้
หมอลำให้ลำแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาของฝากเด้อเอ้ยเด้อโดยโดยโดย
โดยโดยโดย
พี่น้องเอ้ยมาม่าปลากระป๋องต้มขนมหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่ง
หาว่าลูกแล้วอยากได้จากลูกแล้วค่ะ
หยุดเงียบอ่าสั่งได้อีหลีพี่น้องเอ้ยสั่งให้เงียบก็เงียบบาดนี่อ่าโดย
ลูกนะฮะ กินดมเก่งเก่งค่ะบ่เป็นโตเพิ่นบ่ขี้หั้นนะ
กินนมแม่เพิ่นนี่บ่
กินดมพุ่นแหละ
กินนมพุ่นบ่
แม่น
ข้าวของลุงเฮิมเอามามอบให้พี่น้องเอ้ยอืม
นั่นเลยนั่นเลย
อยากลุกบ่ลองดูฮะ
เอาลูกมาเพิ่นอยากลูกเด้โอ้ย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 
อ้ออ้ออ้อเบิ่งลมเด้ว้ายเอ้าเบิ่งหน้าแม่เพิ่นเลยเงียบเลยบาดนี่พี่น้องเอ้ย
แม่นก็แบบคือว่าหูจักมือนะ
โดย
เลยเลยเลยอยากกินนะอยากกินนมนะคะ
โดย
อาศัยดมหนองหั่นแหละ
ได้ชื่อแล้วบ่
จันทีวี
จันทวีอืมพี่น้องเอ้ย
หมอเพิ่นใส่ชื่อแต่มือเกิด
ผู้ใดตั้งให้
คุณหมอเพิ่นได้
อืมมีผู้หาชื่อให้อยู่
แม่น
พี่น้องเอ้ย
หมอเพิ่นใส่ชื่อเกิดก็เกิดเมื่อวันจันทร์
โดยจันทวีแม่เพิ่นชื่อหยังก่อ
ปี
ชื่อปีชื่อปีน้องดาวบาลีว่าน้องเดือนตะกี้
หืม
จังคือ
ดาวแล้วก็เดือนเด้
น้องเดินก็อ้าวตะลู่มักแหละ
<laughs>
เดินดาวค่ะ
จันทวีก็งามพี่น้องเอ้ยงามแล้วเนาะ
บ่เตียงเพิ่นว่าโอ้ยงามงามเพิ่นว่าแม่จันทวีก็งามเพิ่นว่า
อืม เบิ่งเบิ่งขอโทษเด้ออ่าจันทวีก็งามพะนะ
เอาซื้อนี่แหละเพิ่นว่ามันก็คักอยู่แหละเพิ่นว่า
<laughs> งามงามจันทวีก็งามแล้ว
อือฮึ
ได้จักเดือนแล้วก็เจ้า
ก็เดือนกว่าแล้วเนาะแม่เฒ่า
เดือนปลายมันยังบ่ทันฮอดสองบ่
บ่บ่ทันได้ฮอดได้
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่า
เดือนปลาย
ยังบ่ทันฮอดสอง
นมแม่บ่ได้กินบ่เจ้า
เพิ่นก็บ่ให้กินได้ลูกเพิ่นใส่เลือดเด้
เพิ่นบ่ได้ให้กิน
เพิ่นเติมเลือดแล้วเพิ่นกับหมอเพิ่นก็บ่ให้กินนมแม่เด้
โอ้แม่นแล้วเนาะ โดย โอ้แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเลือดเพิ่นเติมเลือดเพิ่นว่าบ่ให้ลูกกินเพิ่นบอกอะนะ
ย้านมันบ่ดีกับเด็กน้อยแหล้วเนาะโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
แม่น เพิ่นบ่ให้กิน
ยิ้มแล้วบัดนี้เอ้ย เออคือแม่อยู่เนาะคือบ่เจ้าวะ
<laughs> คือแม่บอกมันคือพ่อบอก
คือแม่ จักแล้วบ่เห็นพ่อเพิ่น
แม่
พ่อมันก็ตายอยู่เมืองไทยพู้นแหล้ว
<laughs> พ่อมันก็ตายเมืองไทยมาว่า
เอ้
<coughs>
อคืออยู่โครงหน้าจมูกอิหยังเพิ่นก็คือแม่อยู่พี่น้องเอ้ย อา
ย่อมันติด ย่อ
อาศัยดมเพิ่นเด้ ดมเพิ่นอยู่ไสไหน
ไปจากมือกูแล้ว
มันบ่แม่น อันเด้
อืมเลารู้เรื่องอยู่บ่เอ่ยบัดนี้ก็ได้
ก็หูแหละอันบ่กับ ภาพภาษาแหละลูก
ตอนนั้นมันทนชมดงดมใส่แบบที่เอาดิ้งหน่อยออกดมนั่นแหละมันละบอกคุยแม่มันละเอ็ด
โดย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 
แม่มันอยู่กำกับแล้วจังมันคลุยขึ้นมาตะกี้มันชงดมมัน
โดย
ใช่ใช่นั่นลูกแบบเขาที่เอาดิ้งหน่อยออกดมนะเฮ้ยมันกินจืดๆนะ
โดย โดย แข็งแรงอยู่เนาะอันเอื้อยเนาะผู้ใด
แม่มาแล้ว
ผาย
แม่นั่นนะแม่ชื่อ
อืม ให้เรื่อยบ่หั้นน่ะเอื้อย
หายตอนเว้นนะเพิ่นบ่อยากหลับอยากนอนเด้กลางคืนแล้วนอนอยู่กินเก่งหาบ่มีขี้
อ
แข็งแรงอยู่หาเพิ่นหาบ่เป็นตัวนะลูก
ืม โดยโดยโดย
กินดมเก่งเก่งแล้วโทรลงเฮือมเพิ่นหั้นนะ ว่าดมมันน้องจันทวีเบิดแล้วเพิ่นว่าสิเฮามาแต่มื้อใดเพิ่นว่า คาแต่ฝนตก
แต่ว่าเกลี้ยงกล่อยอยู่โตเลาก็ได้เนาะ
อยู่
อืมพี่น้อง
แต่หน่อย
อยากให้เรื่อยติกลางเว็นซะบ่เจ้าว่าหะ
หายแล้วบ่นอนได้กลางเว้นเพิ่นบ่นอน
อืมโดยโดย พี่น้องเอ้ย โอ้ไปไปกินอันนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย มีแต่ของแพงๆซ้ำอ่า มีหยังล่ะหั้นน่ะงัวบ่
เพิ่นไล่โกเฮาสวน
บ่เห็นฮอดโหื
อ ม พี่น้องเอ้ย ได้กล้าได้บุ้งเบิดละบ่แม่ตุ
โอ้ยหากะสิตกวังช่องมือช่องเออบ่มีนะแห้งแหลงคนบ่ได้ตกลูกเอ้ยอยู่พี่น่ะ
หากกะสิตกกล้าบ่ ใช้คือทางเปื้อนอยู่
เอามันหากตกนี่
หากกะตกคืนนี้บ่
ตกช่องช่ำมือนี่แหละฝนน่ะ
อืมอืมอืม
แต่ น้าแม่ยังได้ดูดน้ำขึ้นโหยได้ใช้วานกาน่ะ
ดูดเอาน้ำห้วย
เออมันสูง
โดยโดย
ดูดเลย จังได้ชื่อน้ำมันรถไถจังได้ชื่อน้ำมันดูด น้ำมันจักร ใคร
น้าน้าเจ้าได้แล้วบ่ซะกะ
โอ้ยมันบ่ได้มีนาลูกเอ้ยบ่ได้
อ้าวแม่บ่ได้มีนาได้
เอาอันน้าอันอันตอนเราไปเบิ่งตอนนั้นได้ซะ
มีนา
แม่ก็บ่ได้ไปได้มาอยู่เฮินโคแม่เฒ่าก็แม่บ่ได้ไปเฮ็ดได้ก็เลิกกับโผแล้ว
บ่ได้ไปเลย อืมอืมอืม
ก็บ่ได้ไป
ตะกี้ไปน้าน้ำปลาลูกเอ้ยไปน้า
อืม
น้ำปลาเฮินโพ
น้ำปลาแล้วเขาปั้นให้เท่าไหร่เลยได้กิน
โดย
บ่แม่นว่าน้าเขาปั้นให้ให้มันดอก
อันตัวเที่ยงครับไปเบิ่งกี้น่ะบ่ได้ไปแล้ว
แม่นแม่นบ่ได้ไปแล้ว
อื
บ่ได้ไปหลาย
แม่อันก็
ม
ปี
เลิกกับโผเด้
เอาเลิกกันแล้วบ่ซะ
โดย
เอ้า
เลิกแล้วเลิก
ว่าสิถามหาอยู่เลิกกันตอนใดอะน่ะ
แม่น เลิกกันตอนแหลงตอนย้ำแหลงนี่แหละตอนแหลงกันนี่แหละ วางแหลงนี่แหละลูก
อื
ก็แม่ก็บ่ได้เคยว่าจะไปมันบ่ได้รับบ่ได้ไปน้ำปลาน้ำพ่ออะไรมาเนี่ยนะอยู่
ม โดยโดย
ก็นาเฮ็ดก็บ่ได้มี
เลิกอันอันผู้นี้ได้หลังผู้นี้ได้บ่ได้เลิกก่อน
เลิกก่อน
เลิกก่อนอีก
ก่อน
อืม
ไปหือนะแม่หือหนองนะลูก
โดยเบิ่งเด้อเข้าคลองฮะ
หือเข้ามาพี่ไปไปหือ
ฝนมาแล้วพี่น้องไอ้สาดสาดมาเลย โอ้ เป็นได้ไดจังว่าเลิกกันอะนะ
จ้ามันของแบบ
มันมันมีแนวผิดใจกันบ่
แม่นแบบมันแบบว่าไปแบบว่าได้ชลินกินแบบไปแบบคือหมูนี่แหละลูกเอ้ยเฮาแม่ตุ่มนะแพท
สภาพผู้เหมือนผู้เฒ่าจนได้ไผได้เคยสามสี่คนก็เลิกกันลูกเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาชงกันโลดอยู่นี่น่ะ
อืม
ไปแล้วไม่บ่ได้จักมา
โดย โดย
ข้ามเลย
อ้าวฝนตกระบาดนี่พี่น้องเอ้ย เออมีมีผู้น้อยนี่แล้วก็คือว่าคือมีอีกผู้หนึ่งบ่น้องดาว
เอาเฮานะแม่ตุ่มนะแม่ มีนะแม่เอา
ผู้ใดอีก ผู้นั้นบ่
แม่นผู้นั้นกับผู้นี้แหละลูก
เออบ่จื้อบ่ลีก็มาแต่หึงแหละ
สองแม่นแม่น
ผู้นี้เอ่อ กับผู้นี้
สองคนผู้หญิงกับผู้ชาย
ชื่อแนวใดก่อนนางเจ้าน่ะ
บอกมันลูก
ฮะ ชื่อพุทธ
พอด
พอด ผู้นั้นได้ซะ
ลา
ชื่อพอดกับชื่อแพท
พอดแพท
อ่า เมื่อได้เปิดเทอมฮะ
บอกมันลูก เพิ่นปิดได้ไหม
แล้วนาบ่ อืมโดยโดย
เดินเก้า แค่สิบ่ฮอดปีนี้ของแปดสองหก
แปดสองหนปีนี้เนาะ
แปดสองหก
โอ้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยน้องดาไปเฮ็ดหยังแต่น้องแต่ละมื้อ <coughs> บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ อืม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 
โอ้ยมาลำเอย
บ่ได้ไปเอ็นงานบ่ได้ไปเอ็นงานแล้วไปไถนาช่วยเอ้ยช่วยสิเผยพอได้เขาแบ่งเขาให้กิน
ไปไถนาช่วย
เอ้ยเพิ่น
พี่ช่วยน้องเนาะ
ช่วยเขาลูกเอ้ยช่วยเอ้ย
เพิ่นอยู่บ้านนาเก่งพุ่นแหล้วแม่นอืม
โดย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  พี่น้องเอ้ย อืม
ไปช่วยเขาแบบงานนั่นเขาช่วยดำช่วยอย่างไรมันมีงานมันก็ไปงานกับ
โดย
แม่มันนั่นแล้วไปพอได้กินห้าห้าเช้ากิน
อื ม
เอาลงเพชร
ข้าวมาสั้นรู้ว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
<laughs> อย่าเพิ่นอย่าเพิ่นบ่เป็นหยัง
อืมเอ๊ะได้
นี่ได้ขนมนางอ่ะแกกินแล้วเด้อเอา อ่ะแบ่งกันกินแล้วเด้อ เอาพี่น้องเอ้ย เอ้ พี่น้องเอ้ยเออก็พ่อเพิ่นเลิกกันแล้วติบ่ได้รู้เด้บ่ลีก็ได้มาตอนนั้นก็บ่ได้ถาม
โดยโดย โดย
อืมอืมๆบัดนี้ก็บ่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจ้าก็ได้เนาะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วของแม่ก็บ่ได้มีบ่อนเฮ็ดนาเด้
มันบ่มีติ อื
บ่ได้เฮ็ด
ม
แบบหมู่จ้างหมู่ไปสั่งแม่ก็ไปคือกันดำไร่ดำนาแม่ก็บ่ได้อยู่เดะไปตลอด
จักหน่อยมีมีผู้จ้างดำไร่ดำนาก็ไปเนาะ
แม่น ไป
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าแกะกินแล้วนะขนมให้แบ่งกันกินเด้อผู้แบ่งน้องๆเพิ่นกินหั้นพี่น้องเอ้ยอ้าวเฮงเข้าเฮงเข้าละบัดนี้
ฝนตก
ตกบ่เมื่อคืนนี้ก็ทางนี้ฮะ
โต
ตกคือกันนั่นแหละ
แสดงว่าตกคือกันอยู่ซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยพู้นหน่อไม้หน่อมันก็
แห้งบ่ทางบ้านโคกก็ได้ลูก
อ่า ส่ำสิกินแฮงเติบ
อืม
แหม่แสดงว่ามันตกคือกันหั้นแหละเปียก
บางโคกอันตะตานมาเล่นรถมานี่ตะกี้เนาะ
รู้จักอยู่บ่แม่ตุ
เอาเอ็ดลูกฮักนะเฮินย่ามันสิตะตานตะตานมาเล่นรถ
อ๋ออ้อๆๆๆ
เพิ่นก็ยังอยู่บ่
จั่งว่าเด้อนี่ก็ต้องถามลุงเฮิมลุงเฮิมเลาจักบ่
อัน
แต่ยังน้อยผู้เราก็
ไม่ยิง ไม่ยิงกับผู้นึง
แม่นแม่นแม่น
โดยเราแต่เรายังน้อยพู้น
ไม่ยิงกับผู้นึงได้บ้านนี่จะเอาโผอยู่ในห้องนะไปเอาโผบางโค
เออสาวหอยเพิ่น
โดย โดยโดย
ตาส่ำนี่ก็สิบ่จักดอก
จ้า
แต่ว่าอันอัน
จักแต่ว่าพ่อแม่คันสิเว้าให้ฟัง
ลุงลุงตาลตาลน่ะรู้จักอยู่แต่เรายังน้อยพู้น
แม่
จักเพิ่นยังหรือแนวใดเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออคันบ่แม่นนั่นหาบส่ำลูกก็จัก
อา โดย เคยได้ยินอยู่แต่เรายังน้อยพู้น
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
ตาตานตะจุนเหยมา
โดยโดย
แม่น่ะไปไปตลาดไปน้ำลาวไปน้ำนั่นน่ะบริเสเงินนะเราบ่ได้เอาได้ของลูกฮักนะเฮินโอ้
โดยโดยพี่น้องเอ้ยผู้ใดไปหาเห็ดซะอันนี้
น้องดาวหั้นแหละ
น้องดาวบ่เออเฮ็ดเห็ดปวกได้กินแล้วบ่น้องปีนี้ฮะ
เห็ดปวกก็ได้กินเทื่อเดียวหนึ่งได้เลยเห็ดปวกออกน่ะได้กินเทื่อเดียว
เออ
ไปสามถึงสิบพันสามดอก
แม่น
<laughs>
ท้องท้องตลาดเพิ่น
เฮ็ด ได้บักหลายๆหนึ่งแหน่นี่พี่น้องเอ้ยเห็ดเผิ้งขมติ
แม่น
อืม
แบ่งให้ลุงเฮิมเพิ่น
ทั้งที่ประเทศหวาน
แบ่งให้ลุงเฮิม
เพิ่นว่าเพิ่นมักได้แซ่บเพิ่นว่า
ของขมติบ่ไหวแล้วบ่หลีแบบนี้พี่น้องเอ้ย
ขม แม่บ่มักคือกัน <laughs> ก็ได้
เนาะ
ลุงเฮิมว่าแซ่บแล้วว่ะ
อ่าผู้เลามักเลามักขมเด้แต่ว่าเห็ดเผิ้งอันอิหยังก็เห็ดเผิ้งมื่นๆน่ะ
กิน เฮ็ดเพิงนำพันบ่ขมคนละอย่าง
อ่าโดยอันนี้ผัดขม
ขม
บ่ไหวติมันขมพี่น้องเอ้ย
กินน้ำก็ขมเลย
ผมกินนะบ่ขมได้มากินหนามพูนมันขม
<laughs>
เพิ่นมักแล้วเพิ่นว่านะให้ให้น้องดาวแบ่งเป็นมื้อแกง
เลามักอืมลุงเฮิมเลามักพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงกินแล้วบ่ซะ
ข้าวเที่ยงกินหน่อไม้หน่อยกินหน่อไม้บ้านเฮาแล้ว
กินกินแล้วข้าวเที่ยงนะ แกงหน่อไม้บ่
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้อ
แม่นื
มอืมๆพี่น้องเอ้ยเปิดเทอมแล้วก็เข้าเบิดสองแล้ววะ
แม่นเปิดเทอมกับเขาเขาเซ็งเซ็งแล้วเพิ่นก็ปิดเทอม
เข้าอยู่บ่อืมอืมๆ อยู่ห้องห้องใดแล้วนางเจ้าน่ะห้องปหนึ่งผู้นั้นเด้ซะ
ปหนึ่ง ปหนึ่งคือกันแหละสองไอ้น้องน่ะ
ปหนึ่งคือกันเป็นแล้วบ่เขียนชื่อเป็นแล้วบ่
บอกเพิ่นว่าลูก
บวกเลขเป็นแล้ว
<chuckles> บอกนะแม่
ลงได้จักเดือนเลย
ลงปีแล้วนี่แหละอันนี้นะ อันนี้นะ
เป็นบ่มามาเป็นมาพี่ที่ทดสอบ ความรู้มามึงดูหะ
โอ้ยสุอุ้มลูก บ่เป็นเพิ่นว่า
เป็นบ่ นี่นั่งลงนี่
เป็นจังอยู่ปหนึ่งคือกันกับ
ห้าบวกห้าเท่าใด
สิบ
สิบ เอ่อ
<laughs> อดทนบ่ได้ก็จะ
สิบห้าบวก บวกสิบสามเป็นเท่าใด
แล้ว <laughs>
ลองไล่เบิ่งไล่เบิ่งสิบห้าบวกสิบสามเป็นเท่าใด กำลังไล่ แม่นบ่สิบหก
อืม
สิบแปด
อืม
โดยพี่น้องเอ้ย ให้อีกเลยคนนั้นก็ได้
ใช้เสื้อผ้าตัว อันนี้ใส่
ดมเบิด
อันนอนแหละอันนี้นะเอานอนนั่นน่ะ แล้วใช้อันดมเพิ่นนั่นน่ะ
แต่หูเราบ่ได้ยินแม่นบ่เอ้ย
บ่
ผู้นะ
อ้าวใส่แต่มือแบบนี้แหละ
อาศัยแต่มือแต่อันนั้นเฮาเอาแต่ว่าเจ้าสื่อสารได้เนาะ
แม่น แม่น
สื่อสารกับเราได้
สอนได้
พี่น้องเอ้ย อืมอืมอืม
ชื่อชาติได้เบิดเนี่ยคนนั้น
ได้เบิด แต่แม่นบ่เป็นลูกของแม่ก็เป็นลูกคนอื่นก็แบบคือมาถามแม่นะแบบคนใบแบบแม่ก็รู้จักเบิดนะ
เป็นแล้วเด้เนาะ
รู้จักเบิด แม่นรู้จักเบิดภาษาแบบคนใบหั้นนะ
อืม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 พากย์ได้นะว่าง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ย
ชื่อว่าคนใบแล้วแม่รู้จักเบิดหั้นนะภาษาเพิ่นเว้าง่ายๆนะ
เออ
แต่เขาก็สิแอ่นแบบเอาใส่มือให้เนาะ
เวลาเพิ่นหิวข้าวเพิ่นเฮ็ดแนวใด
ว่าพี่เขาเพิ่นก็ อืม อยากเขาเพิ่นก็ <laughs> กินแล้วเนี่ยบอกได้กินแล้ว
เออ
อืม
โดย <laughs> เอาสำนั้นเด้อเฮาไปป้าเด้อได้บัดนี้เด้อ
ไปหา โดยโดยสำบายด
อ่าโดียโดยโดยพี่น้องเอ้ย
สำบายดีสำบายดี
อ่าพาไปทางอื่นอีก
อยู่ดีไม่แห้งลูกอยู่ดีไม่แห้ง
พี่น้องเอ้ยให้อีกแล้วมาขอโทษเด้อ
โดย
อ่าไปป้าเด้อเด้อแม่ตู้เด้อ
ให้กิน
เออสบายดี
โดยบ๊ายบายสบายดี
ไปเมื่อค้ามาก็ให้ของเด้อให้ตลอดปลอดภัย
โดยโดย
อยู่ดีไม่แห้ง
โดยอยู่ดีมีแฮง โดยโดยไปเด้อเด้อน้องเด้อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าฝนมาแล้วพาไปทางอื่นอีกบ่ลีก็ได้ อ่าพี่น้องๆเพิ่น อ่า อยู่นี่พี่น้องเอ้ยพี่ต้นลำไยเพิ่นก็ จังแม่นว่า รกยำย่างอยู่พี่น้องเอ้ยไปทางนี้ทางนั้นก็ข้าวของที่บ่ลีมอบให้ก็เป็นของพี่มีเด้อพี่น้องอยู่ทางเดนมาร์กเนาะอ่าได้มาให้ทางแม่น้องดาวแล้วก็ให้ทางอันยาเอื้อยเพิ่นผู้เพิ่นท้องพวกนั้นก็แบ่งปันกัน อ่า แบ่งปันบุญกุศลไปหลายๆคู่หลายคนพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้ก็บุญขอบคุณทางพี่มีหลายๆให้เพิ่นร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆสุขภาพเข้มแข็ง อ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะกับบุญที่เพิ่นได้สร้างมาพี่น้องเอ้ย บุญนั่นแหละจะส่งผลให้เพิ่นอ่าร่ำๆรวยๆอ่ามีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้เนาะบาลีตอนฟ้าฝนตกลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดีตอนสายๆเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยโดย